เพื่อนๆเคยไหมคะที่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าการรักตัวเองคืออะไร ทำไมมันนามธรรมเหลือเกินจับต้องไม่ได้ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไรก่อน หรือมีความคิดว่าเอ๊ะหรือจริงๆแล้วเราต้องมีคนมารักเราก่อนถึงเราจะรักตัวเองได้ แต่จริงๆแล้วการรักตัวเองเริ่มต้นได้ง่ายมากเลยค่ะ จากตัวเราเอง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pun Miles นะคะ และนี่ก็คือ Healing Talk อี พี ที่ เก้า ค่ะ ที่สมายอยากแชร์ในเรื่องของการรักตัวเองด้วยวิธีง่ายๆค่ะ โดยที่เราไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องง้อใคร เริ่มง่ายๆจากแค่ตัวเราเองค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลย ข้อแรกนะคะ ทุกคนก็คือการดูแลจิตใจและร่างกายค่ะ การรักตัวเองมันอาจจะเป็นคำที่นามธรรมจับต้องไม่ได้ แต่ว่าการกระทำนั้นนะคะ เริ่มต้นง่ายๆจากการดูแลพื้นฐานของร่างกายอย่างจิตใจและร่างกายค่ะ ในการดูแลใจให้สงบ ดูแลร่างกายให้แข็งแรง รวมถึงรูปลักษณ์ภายนอกที่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมให้เราสะอาดหมดจดดูดีอยู่ตลอด อย่างการดูแลสภาพจิตใจให้ไม่เครียดไม่กดดัน หาเวลาได้ไปผ่อนคลายอยู่กับตัวเองบ้างอยู่กับธรรมชาติ หรือว่าออกไปนั่งสมาธิออกไปเจอเพื่อนเจอสังคมที่ดีๆอะค่ะ ก็เป็นการรักตัวเองแบบขั้นพื้นฐานง่ายๆ ที่เราสามารถทำให้ตัวเองได้ค่ะ และการดูแลร่างกายอย่างการตรวจร่างกายประจำปี การไปออกกำลังกาย ทานอาหารที่ดีๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ในแต่ละวันนะคะ เรื่องพวกนี้ก็เบสิกง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถเซตเวลาหรือว่าทำ to do list ให้ตัวเองทำได้ทุกในทุกๆวันค่ะ แล้วก็การดูแลรูปลักษณ์ภายนอกอย่างผิวพรรณในการลงทุนใช้สกินแคร์ดีๆ หรือว่าการใช้มอยเจอไรเซอร์ทาครีมกันแดด หรือลองแต่งหน้าให้เข้ากับตัวเองหา personal color ที่เข้ากับสีผิว สีผมกับตัวเองเพื่อให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการแต่งตัวแต่งหน้า แล้วก็ทำให้เราเปล่งประกายมากขึ้นด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนลองเริ่มจากเรื่องพื้นฐานเหล่านี้ก่อนไม่ว่าจะเป็นสภาพจิตใจสภาพร่างกาย มันเป็นอะไรที่เบสิกมากๆในการดูแลร่างกายเบื้องต้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำเรื่องพวกนี้ให้ได้ดีอะค่ะ ทุกคนจะทุกคนจะสังเกตได้เลยว่าเราจะชอบตัวเองมากขึ้นในทุกๆวัน ข้อที่สองนะคะก็คือการลงทุนในตัวเองค่ะ การลงทุนในตัวเองในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปลงทุนในเสื้อผ้าหน้าผมรูปลักษณ์ภายนอกแบบที่พูดไปนะคะ แต่มันคือการลงทุนในความรู้ความสามารถหรืองานอดิเรกของเราค่ะ เช่น การเพิ่ม skill ให้ตัวเอง การเรียนรู้ภาษาที่สามที่สี่ หรือความรู้ต่างๆที่ใช้ในอาชีพของเราอะค่ะ มันจะยิ่งทำให้เราเติบโต มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น และทำให้เราภูมิใจในตัวเองในทุกๆวันค่ะ การหาหนังสืออ่านใหม่ๆ หรือว่าการไปลองเวิร์กช็อป ไปเข้าคอร์สสัมมนา กูรูในด้านต่างๆ แล้วเราไปเรียนกับเขา หรืออะไรก็ตามที่เราชอบ และการเป็นการเพิ่ม skill ใหม่ๆให้เราอะค่ะ การลงมือทำในสิ่งที่เราชอบและเพิ่มความรู้ให้ตัวเองนั้นนะคะ จะยิ่งทำให้เราเติบโตขึ้นเป็นคนที่เราชอบ แล้วก็เติมเต็มใจไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ ข้อที่สามนะคะทุกคนก็คือการดูแลจัดการการเงินของตัวเองให้ดีค่ะ เงินอาจจะไม่ใช่เป้าหมายทั้งหมดของชีวิตใช่ไหมคะ แต่ว่าหลายๆครั้งที่ชีวิตก็ต้องดำเนินไป ด้วยเงิน เพราะฉะนั้นเงินนะคะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่เราก็ไม่อยากที่จะเอาเวลาทั้งหมดทั้งชีวิตของเราเพื่อไล่ๆตามหาเงินอย่างเดียว การจัดการการเงินที่ดีเลยสำคัญค่ะ การที่เรารักตัวเองมันมาพร้อมกับการที่ทำให้ตัวเองอยู่รอด ปลอดภัยและเมื่อเดือดร้อนคนอื่น เพราะฉะนั้นการที่เราหาเงินเก่ง เราก็ต้องมีการจัดการรายรับรายได้ การบริหารเงินแบ่งสรรปันส่วนเงินที่ดีเหมือนกัน ความรู้ทางการเงินเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้เราบริหารเงินของเราได้ ให้ตรงกับเป้าหมายและไลฟ์สไตล์ของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีวินัยทางการเงินและการบริหารเงินที่จัดการที่ดีอยู่แล้ว ก็เก่งมากๆเลย ส่วนใครนะคะที่มองหา การเรียนรู้ความรู้เหล่านี้ขั้นพื้นฐาน สมายก็ มีลิงก์ที่สมายเรียนรู้มาตลอดช่วง สองถึงสาม ปีเหล่านี้ก็แปะไว้ให้ที่ description box ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ที่อยากจัดการเงินของตัวเองให้ได้ดีขึ้น เพราะว่าการจัดการเงินที่ดีอะค่ะจะทำให้เรารู้สึกมั่นคง ไม่กังวลและสามารถดูแลตัวเองได้อย่างแท้จริง และมันก็จะเป็นการโชว์วิธีการรักตัวเองในรูปแบบหนึ่งด้วยค่ะ และวิธีที่สี่นะคะทุกคนก็คือการโฟกัสแต่เป้าหมายและการเติบโตของตัวเองค่ะ สมายพูดเรื่องนี้ในหลายๆคลิปมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆค่ะ ในการที่เราเอาพลังงานทั้งหมดจิตใจของเรามาโฟกัสอยู่กับที่ตัวเรา เพราะว่ามันคืออีกหนึ่งการกระทำของการรักตัวเองค่ะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องคนอื่น หรือใส่ใจติดตามข่าวเรื่องคนอื่นขนาดนั้น หรือการที่เราอยู่กับคนคิดลบหรือพลังงานลบๆ แล้วทำให้เรามีความคิดลบและปวดหัวค่ะ ก็เอาตัวเองออกมาดีกว่า และบางครั้งนะคะ การที่เราตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปในชีวิตเรา มันก็เป็นการทำให้ตัวเราเอง อีกทั้งการที่เราหยุดเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น ก็เป็นการรักตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เราจะเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น แล้วกลับมานั่งคิดลบ นั่งกดดันตัวเอง เราเอาเวลาของเรา พลังงานของเรา ความรัก ความใส่ใจของเราอะค่ะ มาลงทุนที่ตัวเอง ทุ่มเทที่ตัวเองดีกว่า เรามีลู่วิ่งเป้าหมาย และความหมายของชีวิตของเราเองค่ะ เราโฟกัส มุ่งมั่น ทุ่มเทไปที่การเติบโตของเรา การทำตามเป้าหมายของเรา เพื่อเราจะมีผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นในอนาคตดีกว่าค่ะ การโฟกัสตัวเองนี้ค่ะ ทำให้เราจิตใจเราแข็งแรง เต็มไปด้วยพลังงานบวก แล้วก็เพิ่มพูนความรักในตัวเองของเราค่ะและข้อสุดท้ายนะคะ ทุกคนก็คือการเผื่อแผ่ไปยังคนอื่นค่ะ การที่เรามีจิตใจที่รักตัวเอง จิตใจที่เต็มไปด้วยความรัก ความเติมเต็มในใจอะค่ะ การที่เราเผื่อแผ่สิ่งเหล่านั้นไปให้คนอื่นก็จะยิ่งทำให้ใจเราเป็นสุขมากขึ้น และใจเรากว้างมากขึ้นด้วยค่ะ ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์ การความเห็นแก่ตัวใดๆก็ตาม แต่เราเลือกที่จะเป็นคนที่ใจดีกับตัวเองและใจดีกับผู้อื่น ทำให้โลกใบนี้ก็น่าอยู่เพิ่มขึ้นมากแล้วค่ะ การที่เราเผื่อแผ่ไปยังสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างการทำบุญ การทำงานอาสา การบริจาค การช่วยเหลือ หรือแม้แต่การใจดีกับคนอื่นในแต่ละวันนะคะ แค่นี้ก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และเป็นคุณค่าที่ประเมินไม่ได้แล้วค่ะ เมื่อใจเราเต็มเราเป็นสุขเราก็ย่อมอยากเห็นสังคมที่เราอยู่คนรอบข้างของเราเป็นสุข และถูกเติมเต็มถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการกระทำของเราก็เป็นกระจกสะท้อน mindset และจิตใจข้างในเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เรามีความใจดี ความรัก ความเมตตาให้ตัวเองอะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเผื่อแผ่ไปหาคนรอบข้าง ไปหาคนแปลกหน้า ไปหาสังคม ด้วยความรัก ความเมตตา และความใจดีเหล่านั้นเหมือนกัน เพื่อทำให้โลกของเราใบนี้มันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ การรักตัวเองค่ะ เราไม่จำเป็นต้องรอพร้อม ไม่จำเป็นต้องรอใครมารักเราก่อน เริ่มต้นง่ายๆจากการพื้นฐาน ดูแลร่างกาย จิตใจ ตัวเราให้ดีค่ะ แล้วค่อยๆขยายเติมเต็มในทุกๆด้านของชีวิต จนไปถึงการส่งต่อความรักนี้สู่คนรอบข้างและสู่สังคม และสมัยก็หวังว่า ห้า วิธีนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆรักตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็เติมเต็มในทุกๆด้านของชีวิตและเผื่อแผ่ไปยังคนรอบข้างและคนที่เพื่อนๆรักสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่ฟังกันมาจนจบคลิปนะคะ และหวังว่าเพื่อนๆจะติดตามกันต่อในคลิปถัดๆไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ และไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ